วันนี้จะมาสาธิตและแนะนำวิธีการวิธีการตั้งไฟนะครับ อันนี้คือลูกค้าอาจจะ ไปตั้งเองก็ได้ แต่ว่าวันนี้คือเราจะมาแนะนำ วิธีการตั้งว่าสังเกตดูตรงไหน อันไหนเป็น ตั้งซ้ายขวา อันไหนเป็นตั้งสูงต่ำนะครับ เราจะมาดูที่ตำแหน่งโคมนะครับ อ่านี่ขอซูมมาใกล้ๆหนึ่งครับ อันนี้คือเป็น ยู ดี นี่คือจะเป็นตัวตั้งสูงต่ำนะครับ อ่าจะระบุไว้ชัดเจนเลยว่าในตำแหน่งโคม หรือว่าซ้ายขวา ซ้ายขวาก็คือจะระบุว่า แอล อาร์ นะครับ อ่า นี่ครับ ทีนี้ดูยังไงคือวิธีการตั้งก็คือว่าสมมุติลูกค้าดูแล้วว่า ตัวไหนซ้ายขวาอะไรสูงต่ำมันจะมีเกลียวเฟืองด้านหลังครับ อ่า สมมติตัวนี้คือระบุไว้ว่า ยู ดี เราก็ ดูด้านหลัง อ่า จะเป็นตัวนี้นะครับ สมมุติว่าไฟหน้าเรามันต่ำหรือมันสูง เราก็ลองจอดรถเข้ากำแพงดูก็ได้ครับ แล้วก็ลองหมุนดูซ้ายขวา ถ้าหมุนซ้ายน่าจะขึ้น หมุนขวาก็น่าจะลง อ่าเราก็ลองหมุนดูครับผม ถ้าเราต้องการให้มันสูงขึ้นเราก็ปรับได้ หรือว่าต้องการตั้งซ้ายขวา อ่า ในตัวโคมมันก็ระบุไว้นะครับว่าซ้ายขวา แอล อาร์ ทีนี้เราก็ดูที่ด้านหลังโคมอีกทีหนึ่งอ่า ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นเฟืองตั้งเหมือนกัน ใช้ไขควงจีแฉกนะครับ หมุนเสียบลงไป แล้วก็ลองหมุนซ้ายขวาดู ถ้าเราหมุนดูแล้วมันได้ตามที่เราต้องการ อ่า เราก็มาตั้งสองข้างให้มันเท่ากัน อ่า นี่คือเป็นวิธีการตั้งไฟเบื้องต้น อันนี้โอเคเรียบร้อยครับ